ในส่วนของการดำเนินงาน ของหมอครอบครัวของ พื้นที่เขตอำเภอยางตลาดครับ ก็ ในส่วนของคณะกรรมการประสานงานสาธารณสุข ระดับอำเภอของยางตลาดก็มีแนวนโยบาย ในเรื่องของการปฏิบัติงานของหมอครอบครัว โดย อันที่หนึ่งก็คือเรา บูรณาการเป็นรูปของทีมสหวิชาชีพนะครับก็คือทุกอาชีพทางด้านสาธารณสุข ร่วมกันในการดำเนินงานตั้งแต่ในระดับของ จังหวัดอำเภอตำบล นะครับก็ และก็มีภาคีเครือข่ายในส่วนอื่นที่มาช่วยเหลือเราด้วยนะครับ อีกประเด็นหนึ่งก็คือเราให้บริการ ในทุกกลุ่มอายุ และก็ทุกกลุ่มโรคโดย มีกรอบในการ ดูแล ครอบคลุมกว้างขวางในทุกๆเรื่องนะครับ
สามปีก่อน ผมประสบอุบัติเหตุ ขยับตัวไม่ได้ ขยับขาไม่ได้ ได้แต่นอนเฉยๆ แม่กับน้องสาวต่างคอยดูแลและตลอด ผมคิดว่าคงเดินไม่ได้อีกแล้ว
นอนอยู่แน่นห้องไอซียูเป็นเดือน
อ่า
บ่รู้สึกตัวหยังคือจะใส่นิทาน
อ่า แล้วที่นี่ล่ะ
กะว่านสิบ่รอดหมอกะว่าสิบ่รอด
ที่นี่กลับมาอยู่บ้านนี่คือ
บ้านนี้เลยอั่น เราขึ้นไปห้องพักฟื้นพักฟื้นสละเลยรู้สึกตัวเลยออกไปอยู่บ้าน
ไปอยู่บ้านจักเดือนนะ
ไปอยู่บ้าน เป็นปีแล้วอยู่ห้องพักเขานั่น
อยู่ซื่อๆอ่า
อยู่ซื่อๆเที่ยวไปหาแต่หมอ กะว่านสิบ่ฟื้นพุ่นล่ะพลิกไปทางไหนก็ไปนำกันจ้อยๆ
ดิฉันได้รับแจ้งจากอสม ว่ามีผู้ป่วยเดินทางมาจากกรุงเทพนะคะ ได้รับอุบัติเหตุกระทบกระเทือนทางสมอง ทางเราเจ้าหน้าที่รพสตโคกใหญ่และทีมงาน จึงได้ออกไปเยี่ยมบ้าน และได้ประเมินอาการ ได้ดูแลเบื้องต้น แล้วและได้แจ้งให้ ทีมโรงพยาบาลยางตลาด ทีมหมอครอบครัว นักกายภาพบำบัด ออกมาดูผู้ป่วยที่บ้านค่ะ
ที่เขากินเนี่ยตั้งหลังตู้
อ่ะงั้นข้อกัน
มาหากิน
หมดเลยของเลยไม่รู้จะให้ทำอะไร
ในเลี้ยงมา
เอา ข้างนี้เอาข้างนี้ เหยียดเหยียดสูงค่ะเหยียดสูง โอเค อ่ะงอ เอ๊ะแล้วตอนที่อยู่ที่กรุงเทพได้ผ่าสมองไหมคะ
ผ่าผ่า
ใช่ คุณแม่
เนาะเอาเอาสิเนาะตอนตอนตะกี้บอกผมว่าต้องเห็นจังไหนที่นี่คุณหมอมาให้คำแนะนำจังซี่เดี๋ยวเดี๋ยวคุณหมอไปคุยกับหมอ
กระดูก
หมอกระดูกอีกเทื่อนึงเนาะว่าว่าสิเฮ็ดจังไหนจังสิดีจังบ่แม่จังบ่ยากหลายเนาะแต่จะมาบอกอีกเทื่อนึงเนาะโอเคตามนั้นเนาะ สูงนิดนึงได้ไหมโอเคเอาลง ปึ๊บ โอเค โอเค
เนาะแม่เป็นจังไดเครียดบ่
เครียดอยู่ห้าลังเทีย
เครียดอยู่
ห้าลังเทียก็เครียด
อืม
ห้าลังเทียก็บ่เครียด
เฮ็ดจังไดจังบ่เครียด
ห้าห้าลังเทียก็ลูกก็ดีขึ้นก็ได้แต่ภาวนาอยู่สลายลูกหายวันหายคืน
ตอนนี้แม่เห็นลูกดีขึ้นก็
ให้ลูกดีขึ้นก็คงดีใจ
อืมดีใจเนาะจ้ะเนาะ
ดีใจที่ลูกดี อาการดีขึ้นเพราะว่าหน้าก็บอกแต่ลูกว่าสู้ๆบักหลายนี่ซะแล้ว
จ้ะสู้ๆแม่
สู้ๆแม่ก็สู้
เนาะโอ้สู้สุดยอดเลยแม่เยี่ยมมากเลย
เป็นจังไหนเนาะ
ดีอยู่
ดีดีอยู่ ดีเนาะสบายดีเขาแซ่บบ่
เต็มอยู่
เออแสบก็ยังเอามา
ข้างเดียวข้างเดียวมันลูกได้ยัง
เหลือทางเดียว
คือข้างเดียว
ว้าวก็เก่ง
กรณีของนายรัตนศักดิ์นันโทนะครับ ทางเทศบาลตำบลบัวบานครับ ได้ช่วยเหลือเบื้องต้นก็คือ สวัสดิการเบี้ยยังชีพนะครับ ผู้พิการนะครับ ส่วนของเรื่องสวัสดิการทางด้านอื่นก็คือ การปรับสภาพที่อยู่อาศัยของคนพิการนะครับ มาทำการสำรวจแล้ว เหลือเรื่องการเบิกจ่ายงบประมาณนะครับ ในการปรับสภาพบ้านผู้พิการ
ต้องขอบคุณ ทางโรงพยาบาลยางตลาด อนามัย โคกใหญ่ เทศบาล ตำบลบัวบาน พ่อแม่น้องสาวที่ดูแลผมด้วยดี ตลอดมา จากที่ผมเดินไม่ได้ พูดไม่ได้ ก็เดินได้ พูดได้ ผม เหมือนได้ ชีวิตใหม่
สบายมาก ขอบคุณลุงแล้วบ่นี่ ตอนนี้แม่รู้สึกดีใจหลายหลาย นอนก็หลับ บ่คิดบ่หยังเดี๋ยวนี้ ดีใจหลายว่าลูกย่างได้ว่าลูกใส่เหลือตัวเองได้ อืม เศร้าเศร้า
เราบูรณาการในเรื่องโครงการนี้เข้ากับโครงการตามนโยบายของ หมอครอบครัว ซึ่งที่นี่เรามีการจัดกระบวนการในการดูแลสุขภาพพี่น้องประชาชน เพื่อการคืนความสุขให้พี่น้องประชาชนตามนโยบายหมอครอบครัว ก็คือในเรื่องของการจัดทีมที่จะลงไปดูแล ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของผู้ป่วยเรื้อรัง ผู้ป่วยเบาหวานความดัน ผู้พิการ ผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงอย่างนี้นะครับ ภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่าชาวยางตลาด ไม่ทอดทิ้งกัน
ขอบคุณครับ